Car2Day Update บี เอ็ม ได้ฤกษ์เปิดตัว BMW X สาม Gen ที่ สี่ มาพร้อมกับภายนอกที่ออกแบบใหม่หมด เริ่มที่กระจังหน้าทรงไตคู่แบบ Iconic Grille มีชุดไฟ แอล อี ดี เรืองแสงล้อมกรอบกระจังหน้า พร้อมไฟหน้า แอล อี ดี Adaptive โคมใหม่ พร้อมไฟ Daytime แบบ แอล อี ดี รูปตัว L ในโคมเดียวกัน ชุดไฟท้าย แอล อี ดี รูปตัว T แนวนอน พร้อมกันชนหลัง two-tone พร้อมหลังคารถแบบ Panoramic Glass Sunroof ล้อมาใน two-tone ปัดเงา สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด นิ้ว ภายในคอนโซลหน้าดีไซน์ล้ำ ใส่จอสัมผัสแบบโค้ง BMW Curved Display รวมทั้งจอมาตรวัดดิจิตอลขนาดใหญ่ สิบสองจุดสาม นิ้ว และจอทัชสกรีน สิบสี่จุดเก้า นิ้ว ใช้ระบบปฏิบัติการ iDrive ไนน์ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สาม ก้านทรงไทยตัด เบาะนั่งทรงสปอร์ต ขุมพลังเบนซินเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า สิบแปด แรงม้า แรงบิด สองร้อย นิวตัน มาจากระบบ Mild Hybrid ที่มีขนาด สี่สิบแปด โวลต์ ทำงานร่วมกับเครื่องยนต์เพื่อมอบพลังสูงสุด สองร้อยแปด แรงม้า แรงบิดรวม สามร้อยสามสิบ นิวตัน ความเร็วสูงสุด สองร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย กิโลเมตร ทำได้ เจ็ดจุดแปด วินาที รุ่น เอ็กซ์ สาม สามศูนย์ อี xDrive ใช้ขุมพลังเดียวกันกับ ยี่สิบ xDrive สองร้อยเก้าสิบเก้า แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตัน พร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน Gen โฟร์ ความจุ สิบเก้าจุดเจ็ด กิโลวัตต์อาวในโหมด Electric เร่งความเร็วสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางขับสูงสุดในโหมดนี้อยู่ที่ แปดสิบเอ็ดถึงเก้าสิบ กิโลเมตร สำหรับดีเซลเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร ทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้า สิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด ยี่สิบห้า นิวตัน Mild Hybrid มีขนาด สี่สิบแปด โวลต์ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด สี่ร้อย นิวตัน ตระกูล M Performance เบนซิน M Twin Power Turbo ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร หก สูบแถวเรียง Mild Hybrid สี่สิบแปด โวลต์ สามร้อยเก้าสิบแปด แรงม้า แรงบิด ห้าร้อยแปดสิบ นิวตัน โดยทุกรุ่นมาพร้อมเกียร์ออโต้ แปด สปีด Steptronic พร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ xDrive เปิดขายอเมริกาและยุโรปในช่วงไตรมาส สี่ ของปีนี้ รวมถึง ไอ เอ็กซ์ สาม Gen ใหม่ที่จะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า ส่วนเมืองไทยพบกันต้นปีหน้ากับงาน Motor Show สองพันยี่สิบห้า